ปล่อยไว้อย่างนี้มันจะดีแล้วจริงๆหรือ
จะเฉยไม่ได้แล้วสิ
ทำไมถึงต้องบุกไปคนเดียวด้วยล่ะ
องค์ราชินีน่ะบ้าที่สุด
ขอดื่มให้แก่สงครามขอรับ
แด่สงคราม
ข้าเฝ้ารอมานานแสนนาน รอที่จะได้พบกับเจ้า ข้าเฝ้ารอมานานแสนนาน เพื่อที่จะได้พูดคุยกับเจ้า เคยสงสัยหรือไม่ว่ามีสิ่งใดอยู่หลังภูเขาลูกนั้นกัน ท่านผู้กล้า ไม่อยากดูบ้างหรือ ว่าไง จะยอมมาเป็นของข้าหรือไม่
ข้าน่ะ จะยอมเป็นของจอมมาร